สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Edit การต่อสายชุดเครื่องเสียงเอกซาวครับวันนี้เรามาแนะนำการต่อทุกอย่างว่าเป็นตู้ 10 นิ้ว Power Mix AB 600 CR Power ธรรมดาไม่มี cross ระบบ 2 ทาง แล้วก็ Power ระบบ 3 ทางว่าต่อกันยังไงครับผมวันนี้ได้ความรู้เต็มจุแน่นอนครับสำหรับ FC เราวันนี้ครับผมครับมาตอนแรกเรามาดู 10 นิ้วจากเอกซาวก่อน 10 นิ้วตัวนี้ราคา 6,900 บาทได้อะไรบ้างครับผมชุดนี้ก็จะมี mix ไปด้วย 1 ตัวนะครับตู้ตัวนี้ครับราคา 6,900 บาทครับผมมี mix 1 ตัวนะครับผมมีบลูทูธ Echo ในตัวสำหรับชุดนี้แล้วก็จะมีตู้ 1 ใบครับดอก 4 นิ้ว 2 ดอกแหลม 2 ดอกแล้วก็ sub 10 นิ้ว 1 ดอกครับผมมาดูข้างหลังกันครับผมครับข้างหลังชุดนี้เราทำเป็น 2 ระบบนะครับลูกค้าครับผมครับชุดนี้เป็น power รถยนต์ครับนี่ตรงนี้เป็น 2 ระบบ ลูกค้าต้องการต่อเป็นระบบแบตเตอรี่ครับก็สามารถสั่งบริษัทเราทำสายมาให้ครับผมก็เสียบเข้านี้เลย ลูกค้าอยากต่อเป็น210ก็สามารถเสียบเข้าตรงนี้เลยครับมันก็เข้ายากนิดหน่อยครับผมแล้วก็จะมี switching ในตัวแปลงจาก 210 ให้เป็น 2 โวลต์เข้าใน power รถยนต์ครับแล้วทีนี้อุปกรณ์ไปกับมันครับก็จะมีสายครับนี่ครับสายสังเกตสายครับฝั่งนี้ออก 4 หัวครับฝั่งนี้ออก 2 หัวนะครับผมฝั่ง 4 หัวเข้า power นะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราทำเป็นระบบ mono power ตัวนี้ power ตัวนี้เป็น power 4 channel ครับผมครับข้างหนึ่งเราบิดขับเบส 10 นิ้วเลยครับผมอีกข้างหนึ่งเราขับกลางแหลมครับผมทีนี้การต่อครับผมแล้วก็จะเป็นการเบิ้ลสายใส่กันอย่างนี้ครับผม เสียบอย่างนี้ อย่างนี้ครับแล้วก็อย่างนี้ครับผมครับนี่ครับผมนี่ครับเสียบอย่างนี้ครับผมหรือลูกค้าจะสลับทางก็เสียบได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเอาสัญญาณเบิ้ลเข้าใส่กันให้เป็น mono ครับผมแล้วก็การปรับสัญญาณแล้วก็ล็อกปรับให้ในเครื่องไปแล้วครับผมให้เป็นข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับกลางแหลมเราปรับเราคัดในเครื่องให้แล้ว ทีนี้เข้าใน mix ครับผม เข้าตรงนี้เลยครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ก็แค่นี้ก็ดังแล้วครับผมแล้วก็อะแดปเตอร์ เสียบไฟข้างหลังครับเสียบไฟเข้าได้เลยครับ สำหรับชุดนี้ครับสำหรับชุด 6,900 บาท ก็จะประมาณนี้การต่อชุด 10 นิ้วจากเอกซาวครับผมครับ อีกหนึ่งตัวครับเป็นรุ่น Power Mix ครับตัวนี้ Mix จะมี power ในตัวสำหรับลูกค้าครับผมและข้างหลังเขาครับก็จะมีเห็นไหมครับผมนี่ครับผมตรงต่อ power ครับขาออกนะครับ ตู้เข้าสามารถรองรับลำโพงได้ข้างละ2ครับไม่ว่าเป็น 15 นิ้ว 12 นิ้ว ได้ข้างละ 2 ครับลำโพงออกนี้เลยนะครับสำหรับชุดนี้ Power Mix ของเรานะครับผมครับราคา 3,900 บาท Power Mix ตัวนี้กำลังวัตต์ power ข้างละ 150 วัตต์นะครับผมใน mix ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนในตัวครับผมสำหรับ Power Mix ตัวนี้ครับผมต่อมาครับขยับมาอีก 1 ตัวครับตัวนี้เพิ่มความแรงขึ้นไปอีก ตัวนี้ก็เป็น power รุ่น CR เอกซาวครับเป็น power ที่มี cross ในตัวนะครับผมการใช้งานก็ง่ายมากครับตัวนี้ไม่ต้องมี cross เสริมครับผมมาดูข้างหลังกันครับว่าเป็นยังไงครับผมครับครับ power รุ่น CR ของเราครับผมโดยแต่ละข้างครับสามารถแยกได้จะขับเบสหรือขับกลางก็ได้แต่ละข้างครับผมครับสมมุติว่าผมเอาข้างล่างขับเบสนะครับผมกดสวิตช์ลงไปครับผมนี่ข้างล่างขับเบสสวิตช์ตัวนี้คือผ่าน cross หรือไม่ผ่าน cross สมมุติว่าลูกค้าใช้ cross ในเครื่องกดลงไปครับถ้าลูกค้าไม่อยากใช้ cross ในเครื่องก็กดออกมาครับผมครับแต่เราใช้ cross ในเครื่องเรากดเข้าไปครับสลับสายบ้านครับผมทีนี้ เส้นนี้เข้าเบสนะครับผมเส้นนี้เข้าเสียงกลางต้องจำตรงนี้ให้ได้ครับผมครับแล้วก็2ปุ่มนี้ก็คือ mono ครับกดไปเป็น power bridge ต่อ2ขั้วนี้ก็ผมไม่แนะนำครับเพราะว่า power watt น้อยครับผมครับอีกหนึ่งปุ่มข้างล่างครับก็คือลิงก์สัญญาณใส่กันกับสองข้างลิงก์สัญญาณใส่กันเสียบสัญญาณเส้นเดียวก็สามารถดังสองข้างได้เลยสำหรับปุ่มตรงนี้ครับผมก็จะประมาณนี้ แล้วการต่อสายครับไม่ง่ายไม่มีอะไรมากมายครับผมนี่สัญญาณเข้าเลยครับ อย่างคราวนี้ไม่ต้องเรียกครับเส้นไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้ครับเข้า mix เลยครับนี่ง่ายๆครับนี่จาก mix มาหา power ก็สามารถแยกเบสแยกกลางแหลมได้แล้วแต่ก่อนต่อใส่ตู้ต้องดูดีครับเรากดที่เป็นเบสเราต้องอันนี้เป็นเบสนะครับข้างบนก็จะเป็นกลางครับส่วน volume 2ตัวนี้ครับพยายามหมุนให้เท่ากันครับ volume ส่วนนี้ก็เหมือนจุดตัด cross ครับผมจุดตัดต้องเท่ากันครับ volume 2ตัวนี้พยายามหมุนให้เท่ากันทั้งเบสทั้งกลางครับเพื่อได้ความถี่ที่ต่อเนื่องกันครับผมก็จะประมาณนี้เรามาต่อรุ่นใหม่ครับผมรุ่นนี้ครับไม่มี cross ในตัวครับต้องเพิ่มความยุ่งยากโดยเพิ่ม cross มาอีก1ตัวครับเพื่อความยุ่งยากอีกครับทีนี้2ทางเราทำยังไงครับเรามาดูข้างหลัง cross ก่อนครับผมครับนี่ครับข้างหลัง cross เขาจะบอกว่ากดขึ้น2อันเป็น3ทางนะครับกดลง1อันเป็น2ทางกดนี้ลงไปครับทีนี้เป็น2ทางครับทีนี้การต่อครับผมเบสนะครับผมเบสเข้าเบสครับเบสเข้าเบสครับนี่เบสเข้าเบสปกติแต่กลางแหลมครับต้องมาเข้ารูแหลมนะเห็นไหมครับกลางแหลมต้องมาเข้ารูนี้เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นระบบ2ทางครับผมครับทีนี้ข้างหน้าครับข้างหน้าครับจะได้ใช้ทั้งหมด4 volume volume แรกครับเป็น gain ครับ gain รวมครับ gain รวมชุดนี้ volume ที่2ครับตรงนี้คือจุดตัดระหว่างเสียงกลางกับเสียงเบสครับลูกค้าครับให้จำไว้ทุกครั้งว่าห้ามเกิน140ห้ามต่ำกว่า100เฮิรตซ์ครับผมอยู่ประมาณสัก110 110พอดีครับผมตัวต่อมาครับตัวนี้ gain เบสครับได้ใช้ครับผมตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับตัวต่อมาครับ gain กลางแหลมครับตัวนี้ก็ได้ใช้ครับก็จะได้ใช้ประมาณนี้สำหรับสองข้างก็ใช้งานเหมือนกันครับไม่มีอะไรมากมายครับปรับไม่เหมือนกันนะครับถ้าปรับไม่เหมือนกันหรือ gain ไม่เท่ากันทำให้สองข้างดังไม่เท่ากันได้นะครับผมมาครับทีนี้เรามาดูการต่อสายกันครับผมจาก mix ต้องมาเข้านี่นะครับผมขาเข้าครับนี่ครับ in คือสัญญาณมานะครับสัญญาณมาแล้วก็ต่อนี่ครับจาก mix มาเลยครับ นี่จาก mix มาเลยครับผมนี่ง่ายครับผมครับนี่ครับทีนี้ขาเอาครับผมเบสเห็นไหมครับเบสผมก็เสียบเบสนี่ครับกลางแหลมครับก็เสียบกลางแหลมครับกลางแหลมตรงนี้นะครับผมครับนี่กลางแหลมผมบอกคอแดงเป็นกลางแหลมครับทีนี้การเข้า power ครับทีนี้ครับผมนี่ครับนี่อย่างอันนี้สีแดงครับนี่ผมบอกเป็นเสียงกลางครับผมก็เอาเข้าข้างนี้ครับผมครับข้างนี้เสียงเบสเข้าข้างนี้ครับผมการต่อสายตู้ครับทีนี้ฝั่งนี้เป็นกลางแหลมนะครับฝั่งนี้เป็นเบสครับตรงนี้สำคัญมากการต่อสายตู้ครับถ้าต่อไม่ถูกทำให้ลำโพงขาดได้เพราะว่าลำโพงทำงานผิดความถี่ครับก่อนเปิดให้ลูกค้าเปิดเบาก่อนดูก่อนว่ามันตรงความถี่หรือเปล่าครับถ้าเปิดขึ้นช่องกลางขึ้นไม่มีเสียงแหลมนั่นแหละคือต่อผิดครับคือต่อเบสกับกลางสับกันแล้วครับก็ประมาณนี้ครับการต่อ2ทางครับผมครับทีนี้มาเพิ่มความยุ่งยากไปอีก1ขั้นครับเป็นระบบ3ทางครับระบบ3ทางข้อดีไงครับได้คุณภาพของเสียงที่ดีมากขึ้นแต่ข้อเสียคือการต่อยุ่งยากและซับซ้อนครับเรามาดู cross ก่อนขั้นแรกครับผมครับระบบ3ทางครับข้างหลังครับเห็นไหมครับเหมือนกันครับถ้ากด2ทางนี่ลงแต่เราใช้3ทางเรากดตัวนี้ขึ้นครับอันนี้ก็เบสกลางแหลมเบสกลางแหลมปกติครับผม input ก็เหมือนเดิมครับ2รูนี่เหมือนเดิมครับแต่ข้างหน้าครับมีการเปลี่ยนไปครับจะใช้ทุก volume ครับอันนี้ก็ gain เหมือนเดิมครับนี่ gain รวมทั้งหมดเหมือนเดิมครับ ทีนี้ตรงนี้ครับก็คือตัดเบสกับกลางเหมือนเดิมครับผมและเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับคือตัวตัดความถี่ตรงนี้ครับ เป็นตัวตัดความถี่ระหว่างเสียงกลางไปหาเสียงแหลมครับตัวนี้ผมก็แนะนำมาจาก 3.5K ก็ยังดีครับจะไม่กินหูเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น gain เบสอันนี้เป็น gain กลางอันนี้เป็น gain แหลมครับผมสำหรับ gain ของเขาฝั่งนี้ก็เหมือนครับพยายามปรับให้เหมือนกันนะครับสองข้าง ถ้าเหมือนกันในเสียงเหมือนกันเลยนะครับสองข้างครับผมนี่ครับก็ gain จะประมาณนี้ความแรงของเบสของกลางของแหลมแล้วแต่เราชอบครับเราชอบเบสแล้วก็เพิ่มเบสขึ้นชอบกลางก็เพิ่มกลางขึ้นแหลมเบาก็เพิ่มแหลมขึ้นตรงนี้ได้โดยไม่ต้องปรับที่ EQ ก็ได้ครับสำหรับระบบ3ทางครับผมครับมาระบบ3ทางครับผมจะใช้แท่นล่างครับเป็นเสียงเบสนะครับแท่นล่างเป็นเสียงเบสอย่างเดียวเลยครับเบสอย่างเดียวครับผมก็นี่ครับช่องเบสครับผมออกเบสออกเบสเข้าแท่นล่างเลยครับผม ผมใช้แท่นล่างขับเบสครับออกจากเบสเลยทีนี้ผมใช้แท่นนี้ขับเสียงกลางนะครับเสียงกลางครับเสียงกลาง นี่ครับเสียงกลางครับต้องจำให้แม่นครับก่อนเสียบต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรเบสอะไรกลางอะไรแหลมครับอันนี้เสียงกลางครับเข้าเลยครับผมอึ๊บนี่ครับต่อมาครับเสียงแหลมครับผมใช้ฝั่งนี้แท่นนี้ขับแหลมครับ3ทางครับข้อเสียคือ power ต้อง3แท่นเบสกลางแหลมไม่ได้ครับผมมา นี่ครับระบบ3ทางครับ แหลมครับ นี่เข้า power เลยครับผมเอาแท่นนี้ขับแหลมครับยืมชุดนี้ขับแหลมก่อนครับนี่ครับครบระบบ3ทางแล้วก็อีกหนึ่งเส้นครับ input ครับก็เข้าจุดเดียวกันครับนี่เข้าจุดเดียวกันครับ input ของเครื่อง ปึ๊บ ปึ๊บ input ตรงนี้ครับก็รับสัญญาณมาจาก mix ตัวนี้ครับผมครับปั๊บ นี่ครับผมครบระบบ3ทางเพิ่มความยุ่งยากให้อีกแต่แรกมาด้วยเสียงที่ดีครับตัวแรกขับเบสครับผมต้องจำไม่ได้ว่าตัวนี้ขับเบสต้องเอาลำโพงเบสมาเข้าแท่นแรกให้ได้ครับผมครับหลักๆง่ายๆเลยครับลำโพงเบสเราคิดว่าเอาอะไรเป็นเบสเราต้องเข้าแท่นแรกให้ได้แท่นที่2ครับเราคิดว่าลำโพงเสียงกลางอยู่ตรงไหนแล้วก็มาเข้าตรงนี้ให้ได้ให้ดังให้ได้ครับผมทีนี้แหลมครับนี่เราต้องเอาแหลมมาเข้าแท่นนี้ให้ได้ครับต้องไล่สายดีก่อนเราจะต่อครับผมครับทีนี้วัตต์ power ต้องเรียงให้ถูกขับเบสต้องใช้วัตต์หนักๆหน่อยครับกลางก็รองลงมาขับแหลมก็รองลงมาครับจะเป็น1 2 3 การขับเรียกใช้ power ในการขับเบสกลางแหลมครับผม ครับก็จะประมาณนี้การต่อการใช้งานเอกซาวด์ไว้เป็น 10 นิ้ว power mix power รุ่น CR ครับผมที่มีคอร์สในตัวครับการต่อใช้งานแล้วก็การต่อ 2 ทางที่ใช้งานง่ายสะดวกสบายครับผมแล้วก็การต่อ 3 ทางเพิ่มความปวดหัวอีกแต่ได้เสียงที่ดีมากขึ้นสำหรับลูกค้าที่ต้องการเสียงดีครับผมครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งความรู้ครับการต่อสายแต่รุ่น 2 ทาง 3 ทาง power mix อะไรก็ในคลิปนี้ลูกค้าก็สามารถดูไปใช้งานได้เลยครับผมคุณครับผม